10 บาทนะครับ
อันนี้จักบาทเอื้อย
10 บาทคือกันจ้า แบบนี้ก็ซิมได้เด้อนี่
นี่จักบาทนี่
10 บาทคือกันจ้า
20 เนาะ
เจ้า ไปเล่นบ้านเขา ไปเล่นบ้านเขา ไป ตักซ้ายบ้านเขา ไป
นก
เป็ดเด้อครับ
ขอโทษขออภัยนะครับ เพราะว่าสินค้าของเราจบกันไม่ทันจริงๆ นะครับ ทุกอย่าง 100 บาท ทุกอย่าง 100 เดียวครับ สินค้าลดราคา หากคนสแตนเลสลดราคาเพียง 100 บาท 100 เดียวครับ จากราคา 159 กะละมังสแตนเลสลดราคาเพียง 100 บาท 100 เดียว เก้าอี้แม่ค้า เก้าอี้ปุ้ยๆ นะครับ เก้าอี้หัวโล้นนะครับ ลดราคาเพียงตัวละ 100 เดียวนะครับ สินค้าลดราคานะครับ โต๊ะกอไก่ โต๊ะลูกค้า ชั้นวางของสามชั้นสี่ชั้น ลดราคาเพียง 100 บาท 100 เดียว หลักแก้วลดราคาเพียง 100 เดียว จุดนำใบใหญ่ลดราคาเพียง 100 เดียว จะเป็นกะละมังใบใหญ่จัมโบ้กันเลยครับ ลงเล่นน้ำได้ ลงอาบน้ำได้ครับคุณแม่ ไม่ได้คุยครับ ดูกันให้จุใจกันไปเลย 100 เดียว 100 เดียว 100 เดียว กะละมังใบใหญ่ๆ โตๆ ครับ 100 บาท 100 เดียวครับ จากราคา 199 ลดราคาเหลือเพียง 100 เดียวครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับคุณแม่ มาดูกันก่อนครับ มาดูกันก่อน ลงเล่นน้ำได้ ลงอาบน้ำได้ครับจริงๆ ครับ สินค้าลดราคาครับ จากสินค้าลดราคาจากโรงงานนะครับ